สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน chanel จ้ะ
วันนี้
ข้าวมันไก่บ่
ตามคำขอครับ ข้าวมันไก่เฮ็ดเองนะครับน้องเฟิร์นเฮ็ด แต่ว่า แอร์ฮ้อนเนาะลูกเนาะ
<laughs> ไฟดับ
<laughs> กินอยู่
ในบ้าน
อเมริกา
อะไร
เออมันมันฮ้อนเกิน ครับมาสู่ผู้สู่คนครับบ่ว่าทางไกลทางไกลบ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศในประเทศบ่ว่าแต่ผู้สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานเด้อมากินข้าวมันไก่ฝีมือน้องเฟิร์นนำกันเด้อครับเด้อมาพ่อบ้านแม่บ้านมากินนำกันครับผม จัดเลยลูกจัดเลย
เอาเลยพ่อ
มาพี่น้องทางลาวเฮา ข้าวมันไก่เมืองครับ
อืมไก่ขาบักใหญ่เลย
ยั่วๆน้ำซุปครับน้ำซุปนี่ เริ่มแรกซดน้ำซุปก่อนลองคอ อืม
อือหือ
ลาว่าใส่น้ำจิ้มบ่ เพิ่งครับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มกับน้องเฟิร์นเฮ็ดเองสูตรเด็ด มาเลยครับเด้อมากินน้ำกัน เอาไว้กลางๆให้ลาเฮ็ดไปนี่นะแม่ม
อืม
โอเคป่ะ
โอเค
เออ
ราดเลย
อืม มามา
อืม
ครับ อืม
มันจะแนวหอน
แอร์ก็ฮ้อน ว่าน้ำแซ่บครับผมน้ำจิ้มสูตรเด็ดเลย
ๆอืม
ให้กินเมืองเด้อพ่อบ้าน สุดเสน่ห์หนาเลย อืม อืม
พอ กินแบบทรมานมีแต่แนวหอน
อืม
เคยฝืนนะ
ปลาปลากัน อืม แซ่บแซ่บ มามากินน้ำกัน อืม
ร้อน
อืม
อือหือ
เอ้ยไม่แห้งไม่แห้ง ไม่แห้งเหือแตก ฮ้อน ฮ้อนพี่น้องฮ้อน โอ้ น้ำจิ้มออกจัดจัดในจักหน่อยเผ็ด ก็ข้าวมันไก่เพราะว่า
แซ่บบ่
สุดเสน่ห์น่ะแซ่บ
เราใส่หม้ออันนั้นเนาะพ่อบ่แม่นหม้อไฟฟ้า
อืม หุงแบบนี้เนาะครับเนาะน้องเฟิร์นหุงแบบ
พ่อ
หม้อดินเราครับพ่อนี่แหละเป็นคนหุง <coughs> หุงหม้อดินเราครับ เขามันก็หอม
อืม
มันก็นุ่ม มันเป็นเม็ดดีนะครับ ที่กินอยู่ อืม อืมครับ
อือหือ
โอ้แซ่บ <coughs> โอ้ยเหี้ยกันย่อย
มันมีไฟดับ
ไฟดับมันเนี่ย ไฟเหี้ย ของนอกแดดจ้าเลย
อยู่ทงยังบ่มีลม อือหือ
พายุก็มา มันห่อนห่อนเอาพายุครับ <coughs> โอ้ย โอ้ยน้องพี่น้อง โอ้มีแต่เนื้อไก่
อืม
อืม แกง
มื้อนี้เซาแกล้ง
เข้ามาเออ
เซาแกล้งแล้ว
ข้าวมันไก่ แกงพ่อข้างไรสงสารพ่อให้ข้าวมันไก่ให้พ่อกิน อืม น้องฝนไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนึกติดธุระ อืม อืม แซ่บพี่น้อง
อืม อิ่มแล้วเด้พ่อ
อืม จะได้คักมั้ยมันคือหวานครับแก ตอน อืม โอ้แซ่บพี่น้องเอาบอกให้ลูก
ถ้าผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์เนาะจ้ะมื้อนี้เซาแกล้งพ่อแล้ว
ครับผม
เอาอั่นข้าวมันไก่มาง้อ
ครับเอาข้าวมันไก่มางอพ่อนะครับเนาะ
ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เนาะจ้ะ
ครับผมว่าจาใดที่บ่ดี
ก็ขอโทษขออภัยนำเนาะจ้ะ
ครับขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ